ปี สองพันสามสิบสาม ได้กลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยเมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาเพื่อเป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าไทยด้วยความสามารถที่ล้ำหน้าเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่แรงเหนือระดับทำให้เครื่องบินรบไทยรุ่นนี้ถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินรบที่แรงที่สุดในเอเชีย ณ เวลานี้ ชื่อรหัสทางการ เค เอ สามสิบสาม เครื่องบินรบใหม่นี้ใช้ชื่อรหัสว่า ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอฟ สามสิบสาม วชระวชิระ ซึ่งเป็นการตั้งชื่อตามสายฟ้าแห่งอำนาจสะท้อนถึงความเร็วความแม่นยำและอานุภาพในการรบวชิระถูกออกแบบ และพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศไทยสถาบันวิจัยอากาศยานแห่งชาติ และบริษัทเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทย สมรรถนะการบินเหนือชั้น หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ ที ดับเบิลยู เอฟ สามสิบสาม วชรคือสมรรถนะในการบินที่สูงกว่ารุ่นใดๆในภูมิภาคเอเชีย โดยมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งดังนี้ ความเร็วสูงสุด มากกว่ามอก สองจุดแปด หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยบิน มากกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระดับเพดานบิน สูงถึง สองหมื่นสองพัน เมตร แรงขับจากเครื่องยนต์คู่ ระบบ เอช วาย พี เอช Engine รุ่นใหม่ ที่ให้กำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ด้วยสมรรถนะเหล่านี้ เอฟ สามสิบสาม วชรจึงสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งในเชิงรุกป้องกันการสกัดกั้นและการโจมตีภาคพื้นดิน เทคโนโลยีล้ำสมัยในยุคดิจิทัล เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้สอดรับกับสงครามยุคใหม่โดยบูรณาการเทคโนโลยีดิจิตอลขั้นสูงเข้าไว้อย่างครบถ้วนได้แก่ Stealth Technology สองจุดศูนย์ เทคโนโลยีพรางตัวขั้นสูงที่ทำให้ เอฟ สามสิบสาม แทบมองไม่เห็นจากเรดาร์ เอ ไอ Combat Copilot ระบบผู้ช่วยนักบินที่เป็นปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ Helmet Mounted Display นักบินสามารถควบคุมระบบอาวุธและการสื่อสารผ่านจอในหมวกโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบ Tactical Cloud สื่อสารกับอากาศยานรบอื่นๆ และฐานบัญชาการแบบไร้รอยต่อ อาวุธทรงพลังครบมือ เอฟ สามสิบสาม วจรมาพร้อมกับคลังอาวุธล้ำยุคที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบตามภารกิจที่ได้รับ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล Long ไอ ดี เอ็ม เศร้ายิงเป้าหมายได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ขีปนาวุธโจมตีพื้นดินแบบนำวิถี เจาะเกราะตึกหรือบังเกอร์ได้ลึกถึง สอง เมตร ปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ยิงได้แม่นยำและรวดเร็วเหมาะสำหรับการสกัดเป้าหมายความเร็วสูง ระเบิดอัจฉริยะ Smart Bomb เซาที่ติดตั้ง จี พี เอส และเลเซอร์นำวิถีเพื่อความแม่นยำระดับจุดไข่ปลา จุดเด่นเหนือเครื่องบินรบชาติอื่นในเอเชีย แม้จะมีหลายประเทศในเอเชียที่พัฒนาเครื่องบินรบของตนเองแต่ เอฟ สามสิบสาม วจรของไทยก็แซงหน้าด้วยหลายเหตุผล เร็วกว่ารุ่น เอฟ สิบเจ็ด บล็อก สาม ของปากีสถาน ระบบ เอ ไอ ดีกว่ารุ่น เอส เอ็ม เค สอง ของอินเดีย ล่องนกว่า เจ สิบสี่ ของจีน พิสัยบินไกลกว่า เอฟ สิบหก วี ที่ใช้ในหลายประเทศอาเซียน ด้วยเหตุนี้เอง ที ดับเบิลยู เอฟ สามสิบสาม วจรจึงกลายเป็นดาวเด่นของภูมิภาคและถูกจับตามองในระดับสากล การผลิตในประเทศ ความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมไทย อีกหนึ่งความสำเร็จที่น่าชื่นชมคือการผลิตชิ้นส่วนหลักเกือบทั้งหมดในประเทศไทยรวมถึงโครงสร้างอากาศยานระบบอิเล็กทรอนิกส์และการประกอบขั้นสุดท้ายสิ่งนี้ไม่เพียงแค่สร้างงานในประเทศแต่ยังยกระดับอุตสาหกรรมการบินไทยให้ก้าวไปไกลในระดับโลก รัฐบาลยังมีแผนส่งออก เอฟ สามสิบสาม วจรไปยังประเทศพันธมิตรในภูมิภาคเช่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และมาเลเซียภายใต้ข้อตกลงด้านความมั่นคงและความร่วมมือระยะยาว เป้าหมายในอนาคต ก้าวสู่การเป็นผู้ส่งออกเครื่องบินรบ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอฟ สามสิบสาม วจรไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทยประเทศไทย มีแผนที่จะพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นถัดไปที่สามารถใช้งานร่วมกับโดรนสั่งการ เอ ไอ รวมถึงระบบอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon เช่นเลเซอร์ความเข้มสูง วิสัยทัศน์นี้จะทำให้ไทยสามารถเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกอาวุธไฮเทคในเวทีโลก และกลายเป็นกำลังสำคัญในแวดวงเทคโนโลยีการทหารในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า สรุป เอฟ สามสิบสาม วจรสัญลักษณ์ของความพร้อมในศตวรรษใหม่ การเปิดตัว ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอฟ สามสิบสาม วจรในปี สองพันสามสิบสาม ถือเป็นการพลิกโฉมกองทัพอากาศไทยให้กลายเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียด้วยความเร็วแรงความแม่นยำและเทคโนโลยีอัจฉริยะเครื่องบินรบรุ่นนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพแห่งชาติที่คนไทยทุกคนภาคภูมิใจ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวด้านเทคโนโลยีอาวุธและพลังป้องกันประเทศของไทยอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับ หากคุณต้องการให้แปลงเป็นเสียงพากย์หรือเพิ่มช่วงสรุปสั้นหนึ่งนาทีสำหรับ YouTube Shorts หรือ TikTok แจ้งได้เลยครับ